ครับ กราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ หลายท่านถามกันเข้ามานะครับ นกพร้อมฝึกอายุกรงดีๆ หมดหรือยัง ยังพอมีแบ่งนะครับผม จวดๆ เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เสียงกลางกุกเดียวนะครับ อันนี้จะเป็นนกแฟนซีนะครับ หน้าด่าง ตัวนี้กำลังขึ้นเลย สองกุกเต็มนะครับ ใครสนใจนะครับ ราคาเบาๆ นะครับ โทรมานะครับ นี่นะครับ สองกุกเต็มกำลังขึ้นนก 5-6 เดือนนี่นะครับ นะครับ เป็นนกป่ากำลังจวด ตัวนู้นเสียงเล็กครับผม ใส่กระโจมห้อยไว้นะครับ เสียงเล็กนะครับ คารมนะครับ ตัวนู้น หางปุ้นๆ นะครับ นกฝึกต่อนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็มีคารมนะครับ มีขัด มีหนุนนะครับ ตัวนี้ บางท่านก็ถามกันมานกแฟนซีมีไหม ก็พอมีนะครับผม กำลังขึ้นนะครับ ที่เอามาชุดนั้นนะครับ ชำไว้ก็พวกนี้มันขึ้นไวอยู่แล้วครับผม ตัวนี้นกป่าร้อยนะครับผม สำหรับสายแฟนซีเผื่อท่านใดสนใจนะครับ พอมีแบ่งนะครับ นี่ครับ ตัวนี้จวดนะครับผม ขันทั้งวันนะครับ ตัวนี้ กุกเดียว ผมมาออกไล่แขวนต้นไม้ขันดีมากนะครับ หรือท่านใดอยากได้นกเล่นคนก็ทักมานะครับ พอมีแบ่งนะครับผม นกเล่นคนครับ จวดกันเต็มเลยนะครับ นี่ก็กำลังจวดนะครับ กำลังขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็เริ่มคู่คนแล้วครับในตัวนี้ นี่ก็คู่คนนะครับ แต่เพิ่งเปลี่ยนหน้ามานะครับ ตัวนี้มีอ่างนะครับ 1 ถึง 3 คำนะครับ ตัวนี้ เสียงเล็กหองๆไปหากลางนะครับสองกุกเต็มนะครับ ตัวนี้ ดูเนียบไม่มีหักนะครับ ตัวนี้กุกเดียวเสียงกลางนะครับ ตัวนี้ เล่นคนเหมือนกันนะครับ แต่เปลี่ยนเจ้าของมาก็หลบหน่อย ปกตินะครับ นกป่านะครับ เป็นลูกป้อนนะครับ นกป่าร้อยนะครับ อายุขวบกว่าๆนะครับ นี่ลูกผสมกำลังขึ้นเลย นะครับ เสียงยังไม่เต็มเลยนะครับ คูแล้วนะครับ จดคูแล้ว นี่นะครับ ดังๆก็เลยอยู่สองสามตัว <laughs> ท่านใดสนใจนะครับ สามกุกก็จวดดีมากครับรอเจ้าของมารับนะครับ นี่ครับคารมนะครับ หัวด่างนะครับตัวนี้ นี่ครับ <laughs> ใครชอบสายนี้นะครับ เอาไปไว้ ฝึกเล่นคนก็ได้นะครับ นะครับ มีบางท่านถามกันเข้ามาเอานกแฟนซีมาลงแบ่งให้หน่อยนะครับผมก็จัดมาให้นะครับ ปกติผมไม่ค่อยเล่นลูกผสมนะครับ ผมจัดมาให้ตามคำขอนะครับ นี่ครับ จ๊วดนะครับ นกฝึก ได้ยินนกป่าไม่ได้เลยนะครับ ลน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 เดี๋ยวก็เรียกเดี๋ยวก็โยนอยู่ไงล่ะครับเนี่ย ตัวนี้นะครับ นี่โยนละสองเต็มนะครับ ใครอยากได้ไปฝึกพะเนียดนะครับ สายลูกผสมนะครับ เอาไปรออายุสักหน่อยนะครับ จ๊วดทีนี้ขันทั้งวันนะครับ แต่เสียงยังไม่เต็ม คารมก็ไม่หนามากนะครับ ไม่ถี่มาก เพราะว่าเจ้าของเขาเพาะเป็นสายต่อพะเนียดนะครับ นี่นะครับ หัวด่าง นี่ครับขันทั้งวันขยันมากนะครับ ลูกผสม ท่านใดอยากได้นกฝึกก็ ทักมานะครับ เกรด500ก็ยังพอมีแบ่งนะครับ นี่เหลือไม่กี่ตัวนะครับสองสามตัวนะครับ นี่ก็คู่กันหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผม รอจังหวะนะครับรอจังหวะแยกออกไป นะครับ นี่นะครับ นี่ครับเหลือสองสามตัวนะครับ เกรด500นะครับผม นี่ลูกผสมใครสนใจยังไงนะครับ ทักมานะครับ ตัวนี้นกฝึกนะครับนกฝึกตัวนึงก็ตัวนึงเสียงเล็กนะครับ เมื่อกี้จ๊วดอยู่นะครับ พอผมมา <laughs> เงียบยังไออายอยู่นะครับ ผม ใส่กระโจมไว้เลยนะครับ เดี๋ยวก็จ๊วดนะครับ ทั้งวันนะครับ ไล่แขวนไว้นะครับ ได้ยินนกป่ากันลนๆนะครับ นี่ครับ จวดๆ ทั้งนั้นนะครับ ไม่ต้องกลัว อายุดีนะครับ อันนี้นกป่าภูเขาร้อยนะครับ ตัวนี้นกสายป่า นี่ครับ เรียกเสียงกลาง รบกับนกป่าครับ เนี่ยเรียกนกป่า ใครสนใจนะครับ ลูกผสมก็จวดดีมากนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาหานกเขาใหญ่เพชรบูรณ์นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ นกพร้อมฝึกนะครับ อายุกรงดีๆ นะครับ 2-3 ปีนะครับ เรียกนกป่าครับผม เสียงกลางนะครับ ท่านใดสนใจนะครับผม นี่เป็นลูกผสมนะครับ ไอ้กำลังเริ่มขึ้นก็มีนะครับ ตัวไม่แพงครับ หน้าด่างเหมือนกัน หน้าด่างเหลือสองตัวตรงนี้นะครับ ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ขึ้นละนะครับ ท่านใดสนใจชอบแบบไหนนะครับผม ก็โทรมา ไอ้ตัวนู้นเสียงเล็กครับผม กำลังไล่ฝึกอยู่นะครับ จวดดีนะครับผม เสียงเล็กคารมนะครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เอามาลงคลิปให้ FC ได้ชมคร่าวๆ นะครับผม ท่านใดสนใจยังไงก็ทักมาโทรมาเนาะ โอเคครับ
อะไร เมื่อวันหยุดที่ตรงกันรอบหน้า